สวัสดีครับ มาพบกับ The Witcher Old World โดย Oattmmo ครับ มา สำนักหมาป่า ล่ามอนสเตอร์ เย้ เกิดที่ แคมโมเฮนนะครับ Set up เกมเริ่มต้นนะครับ monster 3ตัวเนาะฝูงกู ฝูงดาวเนอร์ แล้วก็อาราคาสครับ ฝูงกูอยู่ที่แฮนคาดุกครับ ฝูงดราวเนอร์อยู่ที่เกรนมอร์ และอาราคาสอยู่ที่เฮนฟอสครับ Action card set up เกม 5 ใบครับ แล้วก็เงิน 3 เหรียญเนาะ ทีนี้ก็ เริ่มเล่นได้ ตาแรกของหมาป่าครับ เราไปบาร์อาร์ตก่อนเนาะ up skill ปรุงยา แล้วก็ได้ยามาขวดหนึ่งนะครับ ต่อไป กับแค่โมเฮนครับ อัพระดับการต่อสู้ จ่าย 2 เหรียญ หลังจากนั้นเราไปวิซิมาครับ ไปกำจัดไพ่กัน อันนี้ผมเอาอันนี้ออก แล้วก็ เอาอันนี้ออก โอเค หลังจากนั้นเราไป โนวิแกรดครับ เล่น Poker Dice Poker Dice ครับ ได้เงินมา 3 เหรียญนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปต่อครับ ไปซีดาริส up level รัวๆ ตอนนี้ โอเค จบรอบแรกครับ ระดับโล่1นะครับ จาก2เหลือมา1แล้วก็มาเอาไพ่นี้ นี่ 3ครับ3ใบแล้วก็มันไพ่ต่อมา เอาไปนี้โอเคต่อไปครับ ตาที่2รอบการเล่นที่2ของหมาป่าครับ ไปซินทราก่อนแล้วกันครับ เอายาขวดหนึ่ง หลังจากนั้น มาซินทราแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาที่เกรนมอร์ครับ เกรนมอร์ ย้ายเนาะ จากซินทรามาเกรนมอร์ ทีนี้ผมว่าเราน่าจะสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดได้แหละ เพราะที่เกรนมอร์เราได้ทักษะพิเศษสำนักอัพขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นเป็นระดับที่2แล้วครับ โจการ์ด1ใบ หรือว่าเราจะ ผมว่าเรายังไม่สู้แบบเรายังไปต่อได้เรายัง up status ต่อได้ เราไปต่อที่แฮนคาดุกครับ ไปที่แฮนคาดุก จ่าย3เหรียญ นะครับ อัพอะไรดีผมเลือกอัพการต่อสู้นะครับจะได้จั่วไพ่เยอะๆนี่ ตอนนี้เราก็อยู่เผชิญหน้ากับกู ฝูงกูนะครับ อ่ะ ไม่ไปแล้วสู้กับฝูงกูแล้วครับ ฝูงกูเขาบอกว่าในรอบการต่อสู้แรกของผู้เล่นเท่านั้น มอนสเตอร์จะทิ้งการ์ดสูงสุดแค่2ใบไม่ว่าจะทำความเสียหายได้มากแค่ไหนก็ตามนะครับ ฝูงกูนะโอเค เราจะเตรียมสู้กับฝูงกูแล้วครับมา โอเคเราไม่มีเบาะแส monster นะครับเบาะแส monster เราไม่มีเพราะงั้น monster ได้ตบก่อนเนาะปึ๊บปึ๊บ เอาเป็นพุ่งชนแล้วกันครับพุ่งชนโดน2หน่วย โดน2หน่วยก็ ลดโล่ไป1หน่วยแล้วก็เข้าตัว1หน่วย โอเคต่อไปตาเรานะครับระดับการต่อสู้อยู่ที่ระดับ3ครับจั่วได้3ใบนะ1 2 3มา โอเค โหดอยู่นะเนี่ย มา อันนี้ดีกว่าครับ นี่ ตกไปเลย4หน่วยนะครับ1 2 3 4แล้วก็ได้โล่1หน่วย จั่วมากขึ้น1ใบนะครับตบ4หน่วยตบไป1 2 3 4แล้วก็ โอเค นี่บนมือนะครับ แล้วก็ต่อไปตาม monster เราเลือกเป็นกัดละกันครับ โดนเสียหาย2หน่วย ลดโล่ไปก่อน1แล้วก็ลดอันนี้อีก1เป็น2นะครับ จั่ว3ตาเราละจั่ว3นะ combo ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอาเป็น ขอจั่วเพิ่มอีก1ด้วยเป็น4 combo ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เอานี้แล้วกัน นี่ ตบ1จั่วเพิ่มขึ้น2แล้วก็โล่1ครับ โล่ขึ้นมา1หน่วย แล้วก็ตบ1นะ ตบ1แล้วก็จั่วเพิ่มขึ้น2นะครับ โอเค อ่ะ monster กัด4หน่วยนะทีนี้โดนไป4หน่วย ลดโล่1หน่วยนะ1 2 3อันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณต้องทิ้งการ์ดนี้ นะ โดยเป็นผลมาจากการโจมตีของคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะได้รับความเสียหาย2หน่วยทันทีนี่3แล้วก็4 4 2หน่วยพอดีตาย ฝูงกูตายครับ เพราะฉะนั้น สำนักหมาป่าเป็นฝ่ายชนะ ระดับของถ้วยเกียรติยศขึ้นมา1นะครับ ได้เงินทั้งหมด4เหรียญ4เหรียญ แล้วก็ต้องกำจัดการ1ใบ และ monster ที่จะมาแทนฝูงกูนะครับ เป็น werewolf หรือมนุษย์หมาป่านะครับ เกิดที่วิซิมานั่นเอง นี่ครับ มนุษย์หมาป่า โอเค ไปจั่ว3ใบเข้าเฟส3นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดใหม่นะ นี่ผมเอาอันนี้ดีกว่า รอบการเล่นที่3นะครับ ของหมาป่ามา เราว่าเราจะไปโจมตีกันต่อนะ แต่ว่า ผมว่าเรา น่าจะลุยกันเลยดีกว่า ไปเกรนมอร์นะครับ ฝูงดราวเนอร์รอเราอยู่ นี่ฝูงดราวเนอร์ ให้เห็นหน้าตาชัดๆ เตรียมฆ่าได้เลย ฝูงดราวเนอร์เขาบอกว่า หลังจากที่สร้างกองการ์ดแล้วให้ทิ้งการ์ด1ใบอะไรก็ได้ในกองนั้น อ้าว ซวย ต้องเลือกก่อน ผมว่าผมทิ้งการ์ดอ่อนๆดีกว่า ทิ้งการ์ดนี้ โอเค มา ลุยเลย โอเค เราไม่มีเบาะแสเนาะ เพราะฉะนั้นฝูงดราวเนอร์ได้ตบก่อน เลือกเป็นการ์ดครับ ลดระดับความสามารถในการปรุงยาลงไป1ระดับ โอ้โห เราก็ยิ่งแบบไม่ค่อยมีความสามารถด้วย ความปรุงยาก็ลดลง1นะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหาย 0 1 2 ขึ้นกับยู monster ระดับของ monster ระดับที่1 เพราะฉะนั้นความเสียหายก็คือ0จากนั้นตาเราครับ จั่ว3ใบตามระดับเนาะ เราระดับการต่อสู้ที่ระดับ3เนาะ จั่ว3ใบ มา ผมเลือกอันนี้ครับ นี่ คอมโบนี้ นี่ ตบ2 แล้วก็โล่1นะครับ ได้โล่ขึ้นมา1หน่วย แล้วก็ตบ2หน่วย 1 2 โอเค ทีนี้อ่ะ กัดเหมือนเดิม เพราะว่าพุ่งชนผมไม่ชอบ ผมชอบโดนกัด 4หน่วยนะ ลด1 แล้วก็ 1 2 3 โห แล้วก็4 4 3ใบ นี้3ใบ 3ใบ แล้วก็โล่1 เป็น4ครับ โดน4หน่วยไปละ โอเค ตาเราจั่ว3ใบ 1 2 3 โอเค มาดูครับ นี่ แบบนี้เลยโหดมากๆ นี่ อ๋อ ต้องเป็นน้ำเงินต่อกัน โอเค แบบนี้เลยครับ โหดมากๆ คอมโบนี้มีเพื่อเธอโดยเฉพาะเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตาย ยังไงก็ตาย เลือดมันไม่ถึงอ่ะ ตาย คอมโบนี้โหดมากๆนะครับ อลังการมาก โอ้ เราเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ชนะอีกแล้ว เย้ ระดับการเลื่อนขั้นก็ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ กำจัดไพ่2ใบ แล้วก็ได้เงิน3เหรียญ กับการชนะอีก2เหรียญเป็นได้เงินเป็น5เหรียญเลย โอ้โห ได้เงินเยอะจัง 5เหรียญเลย นี่ โอเค แล้วก็ มอนสเตอร์ตัวต่อไปครับ ฟรีนั่นเองนะ ลักษณะมันคล้ายๆกับ กวางมูสเลยอ่ะ แต่ว่าเป็นแบบกวางมูสที่แบบบ้าคลั่งหน่อยเนาะ เกิดที่ซีดาลิสนะครับ นี่ fiend ของเรา นะครับ โหดมากๆ อยู่ที่ซีดาลิสนะ ไว้เราต้องไปจัดการแล้ว โอเค หลังจากเรากำจัดไพ่2ใบแล้วนะ เราก็หยิบขึ้นมา3ใบ แล้วก็มาเลือกการ์ดใหม่นะครับ การ์ดใหม่อันนี้ผมเลือกการ์ดนี้เหมือนเดิม โคตรเก่งการ์ดนี้ โอเค จบครับ มา ตาที่4นะครับ รอบการเล่นที่4เรากำจัดไปรัวๆละ2ตัว จนเหลือ monster อยู่ฝั่งด้านบนของโลกนะครับ เราก็เดินเลยไปแคนคราดุกก่อนละกันนะครับ นะ เราเงินเยอะ ขอเลือก up status ก่อนละกันนะครับ จ่ายทั้งหมด จ่าย2เหรียญนะ เอ้ย 2เหรียญก่อน เออถูกแล้ว จ่าย2เหรียญนะครับ แล้วก็อัพระดับปรุงยาเนาะ ถูกกดลงมาจากคราวที่แล้วเนาะ ก็ได้ยาเป็น1ขวดนะครับ นี่โลหิตทมิน หลังจากนั้นเราไปซินทราดีกว่า ไปซินทรา ผมเอาเปลี่ยนจากยาเป็นระเบิดดีกว่า เปลี่ยนเอา ยาออกนะ เป็นระเบิดขวดหนึ่ง นี่ ทุลีจันทรา นี่ ตอนนี้เรา ผมเดินทางต่อนะครับ ไปซีดาริสนะครับ ไปเมืองที่เจ้าฟีนมันอยู่ แต่ว่าเราจะยังไม่สู้นะ เพราะว่าตอนนี้ระดับของเรายังสู้ไม่ไหว น่าจะสู้ยังไม่ไหวเนาะ โล่เพิ่มก่อนละกัน โล่ระดับเลเวลเพิ่มนะครับ โล่ขึ้นมาเป็นระดับที่3แล้วครับ โอเค แล้วเราก็ ยังไม่สู้ดีกว่า เพราะว่าไพ่ยังสำหรับไพ่ของเราโดนไพ่ออกไปเยอะละ เดี๋ยวต้องเพิ่มการ์ดใหม่ก่อนนะครับ จั่ว3ใบครับ แล้วก็มาเลือกการ์ดใหม่ ผมเลือกการ์ดนี้ โอเค จบครับ มารอบ5นะครับ รอบ5นี้ ผมว่าผมจะต้องไปกำจัดอาราคาสแล้ว เราจะหาทางขึ้นไปกำจัดที่เฮงฟอสกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ซีดาริส โอเค ผมเดินต่อไปโนวิแกรดครับ ไปเล่นโป๊กเกอร์เบาๆ ไปเล่นโป๊กเกอร์ก่อน โอเค เล่นโป๊กเกอร์แพ้ครับ <laughs> เจอเขา full house ไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ เราเดินทางต่อดีกว่า นี่เลย เฮงฟอสครับ เจออาราคาสแล้วเฮงฟอร์ได้เงิน1เหรียญแล้วก็ได้เบาะแส monster เราก็เลยเลือกเบาะแสเป็นเบาะแสของมันเลยนะครับ เป็นเบาะแสของ monster ตัวนี้เลยนะ ก็จะได้เงินอีก1เหรียญ นะครับแล้วก็เข้าสู่การต่อสู้ระหว่างสำนักหมาป่ากับอาราคาสครับ อาราคาสเขาบอกว่า ก่อนสร้างกองการพลังชีวิตให้เลือกทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมืออ้าวซวย ทิ้งใบไหนทิ้งใบนี้แล้วกันมันตบเบาหน่อยโอเคมาเริ่มเลยครับเรามีเบาะแสแล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มโจมตีก่อนได้จั่วขึ้นมาทั้งหมด3ใบครับ1 2และ3โอเค นั้นผมขอใช้อันนี้เลยแล้วกัน นะครับคอมโบ การ์ดนี้ได้โล่1แต่ว่าโล่เราเต็มอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก เล่นไปงั้นอะแล้วก็จั่วเพิ่ม1นะ จั่ว1นะครับ แล้วก็อันนี้กลับขึ้นมือนะเก่ง ก็ไม่เป็นไร ต่อ ตาม monster ผมเลือกเป็นพุ่งชนแล้วกันนะ ผู้เล่นได้รับความเสียหาย3 4 หรือ 5 หน่วยขึ้นกับระดับ monster ระดับที่3นะ เอ้ยระดับที่1นะก็ได้โดนโจมตี3หน่วยนะครับ ลดโล่ไปเลย3หน่วย โอเค ต่อไปตาเราจั่ว3ใบ1 2โหโอ้โหโอ้โห3นี้ผมใช้อันไหนดี ผมตบธรรมดาแล้วกันตบ1ตบ1ตบเบาๆ1โอเค เป็นกัดนะครับนี่ โดนทั้งหมด4หน่วย ลด1แล้วก็2 3 4โอ้โห ตาเราจั่ว1โอเคมา ถึงเวลาคอมโบของเราแล้วครับ ถึงเวลาคอมโบแล้วเอามานี่เขียว1 2 3เหลืองไม่มีอ่ะไม่เป็นไร นี่ ตบ4โล่1นะ โล่เพิ่ม1ก่อน แล้วก็ตบ4 1 2 3 4มันยังไม่ตายนะมันยัง สู้กับเราอยู่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันเจอคอมโบสวนกลับนี่ของเราอะไร สวนกลับนะสวนกลับเก่ง นะ มากัดครับ ลดระดับการต่อสู้ลงไป1ระดับ และได้รับความเสียหาย0 1 2 ขึ้นหน่วย0หน่วยนะ monster ระดับที่1แต่ประเด็นก็คือว่าระดับการต่อสู้เราเนี่ยจะต้องลด จากเวล3หรือเวล2นะทำให้จั่วน้อยลงนะอันนี้สำคัญกับเรามากๆเลยเราต้องรีบไปอัพอันตัวระดับการต่อสู้แล้วเนี่ยไม่งั้นสู้ไม่ไหวนะครับ ต่อไปตาเรา ผมก็เลือกตบ1นะไม่มีอะไรให้ตบละ แล้วก็ได้ตบ1นะ1มันเหลือใบเดียวนะทีนี้เราจะสู้ได้ไหมนะ เรา4ใบนะมี4ใบเราต้องเลือกว่าแบบต้องเหลือรอดชีวิตนะครับ ไปไงเป็น3 2 1ผมเลือกเป็นกัดเหมือนเดิมเนาะ3 2 1ปึ้ง5หน่วย5หน่วยเลยนะ ลด1โล่ลด1แล้วก็อันนี้4หน่วย ตายพอดีเท่ากับว่าเรา กำจัด monster ได้นะแต่ว่า monster ไม่เรายังไม่ชนะ monster แต่ว่ากำจัด monster ได้อาราคาสนี่ก็จะเปลี่ยนตัวไปนะครับ เนาะ นะครับ การกำจัด monster ก็คือว่าเราตายเนาะเราตายในการต่อสู้นะครับแต่ว่า monster นั้นก็ตายเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น เราก็จะเป็นการกำจัด monster นั้นได้แต่ว่าฆ่า monster ไม่สำเร็จนะก็คือไม่ชนะแต่ว่าก็ไม่ได้แพ้นะครับ monster ตัวใหม่ของเราเกิดที่เป็นตัวฟ็อกเลตนะครับนะฟ็อกเลตเกิดที่แคร์มอเฮนนะครับนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสู้กับตัวนี้แหละนะครับ การกำจัด monster ได้เราก็จะได้การ์ดศูนย์เนาะการ์ดศูนย์1ใบนะครับ แล้วก็ได้เงินทั้งหมด2เหรียญนะ โอเค เข้า phase 3นะครับจั่วการ์ด3ใบแล้วก็มาเลือกการ์ดใหม่กันนะครับ การ์ดใหม่ผมเลือกเป็น ไพ่ไหนดี ใบนี้ดีกว่า จั่วการ์ด1ใบนะครับทิ้งการ์ด1ใบโอเค รอบการเล่นที่6ครับเราจะกำจัดฟ็อกเลตแล้วก็จะจบเกมนี้กันนะครับมา ก่อนอื่นผมขอกลับเมืองก่อน ไปแคเซเรนนะครับ ไปแคเซเรนไปทำอะไรนะ ไป up ระดับการต่อสู้ก่อนครับระดับการต่อสู้เราถูกลดลงมาเนาะ up ใช้3เหรียญนะครับ up ระดับการต่อสู้ขึ้นมาระดับที่3นะครับ หลังจากนั้น ใช้ ไปเฮงฟอร์ครับแต่ว่าเราใช้การ์ดเป็นการ์ดป่าไม้นะแล้วก็จ่ายอีก1เหรียญเพื่อในการเดินทางนะครับ ก็เดินทางไปที่เฮงฟอร์นะครับนะซึ่งการเดินทางที่เฮงฟอร์ก็จะได้เงิน1เหรียญกับเบาะแส monster นะครับเราก็จะเลือกเบาะแสเป็นเบาะแสของตัวฟ็อกเลตเลยนะเพื่อที่เราจะไปจัดการมันนะครับ โอเค ทีนี้เราเหลือไพ่ใบสุดท้ายนะแล้วก็จะไปที่แคร์มอร์เฮนนะครับ นี่โอเคแล้วก็ เดินทางกันเลย เพื่อเตรียมตัวจัดการเจ้าฟ็อกเลตกันเองนะครับ มาที่แคร์มอร์เฮนเราจ่าย 4 เหรียญนะครับ เพื่ออัพระดับการต่อสู้นะเราเอาระดับการต่อสู้เป็นหลักก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นก็ถึงเวลา battle เจ้าฟ็อกเลตเป็นอย่างนี้นะครับ มา ดูกันนะครับเรามีเบาะแสแล้วนะเพราะฉะนั้นเราสามารถโจมตีก่อนนะถึงตาเรานะครับจั่วการ์ด4ใบ 1 2 3 4นะครับ นี่ ผมเอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่ ตบ2นะครับแล้วก็ได้โล่1ได้โล่ขึ้นมา1นะครับแล้วก็โจมตี2หน่วยนะ1 2โอเค มาตาฟอกเลต ผมเลือกเป็นกัดนะครับ เสียหาย4หน่วยไปเลยโอ้โห ลด1นะครับแล้วก็1 2 3โอเคต่อไปตาเราจั่วการ์ด3 4ใบจั่ว4ใบ1 2 3 4โอเคมา ต้องต่อ combo ละ อันนี้แล้วกัน ผมต่ออันนี้ดีกว่า นี่นะครับ ตบ1 2จั่วการ์ดเพิ่ม2ใบแล้วก็ได้โล่1นะแล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นมือ ได้โล่เพิ่มขึ้น1แล้วก็ตบ2ก็จั่วการ์ดเพิ่มได้โล่เพิ่มขึ้น1ก่อนนะครับ แล้วก็ตบ2นะ1 2แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่มอีก2ใบนะครับ1 2โอเค มา พร้อมโจมตีพร้อมโจมตี ต่อไปตาม monster นะครับฟอกเลตลุย เอาเป็นพุ่งชนแล้วกันเนาะ พุ่งชนโอ้โหเสียหายตั้ง4หน่วย เราโดนกันหนักๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมันโจมตีกันแรงมากเลยอ่ะ นี่ลดไป1แล้วก็3ใบเนาะ1 2 3นี่โดนสวนกลับนะครับสวนกลับก็คู่ต่อสู้จะได้รับความเสียหาย2หน่วยทันที1 2ต่อไปตาผมนะครับมา นี่ ตบ1 2 3นะครับจบตบ3 1 2 3 เอ๊จบแล้วชนะนะครับ ทีนี้ระดับถ้วยเกียรติยศก็ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ ทีนี้ก็จบแล้วนะ กำจัดเจ้าฟอกเลตได้นะครับ นะ โอเคครับ การเดินทางของสำนักหมาป่าก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ หรือว่าชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อยากให้เล่นอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็ฝาก Subscribe กันด้วยกดกระดิ่งไว้หน่อยนะครับ ครับ